สวัสดีทุกคนด้วยครับกลับมากับเอคิบอีกแล้วตอนนี้อยู่กับแอดมินอแห่งวีจีการ์ดช็อปนั่นเอง
ครับ
เป็นการเจอกันระหว่างเขาเรียกไงโคลาโบ
เลือดเท่าไหร่นะสองเก้าสองเก้าได้ไงวะ
กล่องเดียวก็เล่นได้เลยนะ
อ่า
ปล่อยปล่อยปล่อย
ระหว่างโคลาโบไฟนะครับ
นี่
ก็เป็น
เฮ้ยพลัง
deck อุลตร้าแมนไทกะนะใน clan ของ
อุลตร้าแมน อ่า
อย่าพิสมาอย่าพิ
Light Action นะครับศูนย์หนึ่งนะกับ deck ของ
กับ แร็กนาร็อกนะ
Ragnarok นะครับ อันนี้
อ่าอันนี้เป็นขีดสอง
เท่าไหร่นะสามเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สองนะเป็นหน้ากล่องเป็นอะไรนะ
อ่า เป็นไอ
อ๋อ
เมล
เมลฟิตเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะไอตัวฮิวได้
พีท พีทเออเมลพีทนะในการฮิวพลังนะครับ
เออใช่ใช่พิษอ่า เมลพิษอ่า ฮิวนะ
ผ่านไหม
ก็อันนี้เป็น deck Accel นะส่วนอันส่วนอุลตร้าแมนไทกะเป็น deck Protect นะเอาจะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้
อ่า มาดูกัน
กาฟอย
เลย
ดูกัน
สกิลเมื่อลงสนามคอร์ตบัสหนึ่งจัวหนึ่งยูนิตแถวหน้าบวกหนึ่งหมื่นแล้วก็ทลายทับเกตสามบวกชิ
ลูมิไนท์
อ่ะไหนชุบ
โอ้โหมืออย่างนี้อีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ จัดมาดิ
อ่ะเปลี่ยนสามใบ
เป็นเดิมๆแล้วบวกหกพันด้วยนะ
มือแทบร้อง เป็นใบเนื้อ
ซ่อมเจ็ด
นี่เป็นกล่องเดียวเล่นได้เลยนะ
ในซีรีส์กล่องเดียวเล่นได้
เออกล่องซีเรียลกล่องเดียวเล่นได้ก็
ซีเรียล
ใช่ของซีเรียล
น้องๆคนไหนอยากไปเล่นก็แค่กล่องเดียวนะก็เอามาเล่นกับกล่องเดียวพอนะอย่าไปเล่นกับ deck full นะ
ช่วงนี้ใช่ไหม
เอาอย่ามาเล่นกับเด็กฟู
เออ
ใช่
นะเล่นกล่องเดียวพอนะ
อย่าไปเล่นกับ deck full นะมัน
ถูกต้อง
ไม่มีกำลังใจนะ
เดิน
คอนเทนต์เหรอ
แค่นี้ก็สนุกแล้ว
เดินเข้าไปในร้านปั๊บเฮ้ยใครฟูเราไม่เล่น
เราเล่นกล่องเดียวพอ
เออ
ใครเล่นกล่องเดียวใช่
มา ไอ้นี่
นะโอเค
ยี่สิบเจ็ด
มาดูสิว่าเป็นยังไง ยิงฉุกอ่าอีกแล้วเหรอ
โอเค อุลตร้าแมนเริ่มก่อน
ยี่สิบแปดสองสามเลย
เราต้องเริ่มก่อนเพราะเราจะ ride ใบนี้ไงล่ะ
สาม
ว่านะ
ยี่สิบสอง
นี่ไงอุลตร้าแมนฟูมะพลังห้าพัน เขาเริ่มหลังเราจะตีไม่เข้า
โอเคจัวยัง
ตูนไหม
อ่า ride ได้จั่วนะครับ
ตอรี่เรือวันนี้
จบ turn
เข้า turn draw
ตีแว่น สามหมื่นเจ็ด
รอพลังอ๋อนี่ดูดูดู
สามหมื่นเจ็ด จับได้นี้แล้วพลังขึ้น
พลังเงิน
ผ่านแล้วสองหมื่นแปด
อืม
พลัง
ตอนนี้มือเปล่า
โคตรพลัง
ไร
นี่เก็บตามมาสาม
เออ
ฟีเมล
รอบแล้วนะ
อะโคไนเลสซิ่งไม่มี
จริง
skill อะไรเพราะมันมีช่องเดียว
อ่า
ตีเลยตีเละเลย
จะตีแล้ว
อ่าได้จั่วจั่วยัง
เอาลืมลืมจัว
ระหว่างโซสองที่ทายหนึ่งกับโซหนึ่งจนหนึ่ง
จั่วจากคิวตัวเริ่มนะ
อืม
ที่จะเกตหนึ่งขึ้นสนาม
หมดไป
เอาไม่พอแล้ว
หมดไป
ไหนเดี๋ยวไม่สกิลเลยนะครับโซบะ
ยังจะกาดห้าพัน
เอาการการการหมื่นห้ามิด
หมื่นห้ามิด ชิง
เอ้ยเราการสำเร็จ
นี่
เมื่อตีใช่ไหม
เอา turn รอ
นี่ มือเต็มที่ก็ ปัดว่ามือเต็มที่ก็สามใบแล้ว
ride เกรดสอง อุลตร้าแมนไทกาโฟตอนเอิร์ธโพสนะครับลงสนามต้องจ่ายสอง counter blast นะไม่มี counter blast
โอเค
เพื่อจะหาอุลตร้าแมน อ่ะเก้าพันตี vanguard
เราการด้วยดินิยมหน่อย
หมื่นหนึ่งเลย
เออ
ตีมากไปถามคนเด็กเลย
ไม่มีอะไร
การสำเร็จ หรือเปล่า
ตีมากไปถามคนเด็กเลยเก้าหมื่นหนึ่งกา
แต่นี้ไม่ค่อยดี
อืม
รอ
พี่ไม่ใช่แองเจิลน่ะพี่ว่าต้อง ให้หมื่น ฟอร์ส
ไรเมทิฟนะไม่มี
อะไร
skill เหมือนกัน
ต่ออีกหมื่นหนึ่ง
อืม
เพราะมันอยู่ช่อง van นะมี skill ช่อง
อืม
rear guard นะครับ
อุลตร้าแมนจีส
จีส จิซูเฮโร่เหรอโคตรเท่เลยโคตรเก่า
เบา สามหมื่นพอดี
หวดไปครับหวดไป
ไม่ป้องกันครับ
ได้เช็คชิงไม่มีอะไร
อืม เออโอ้ยป้องกันไปแล้ว
ก็ หลัง
พลังแห่งการ์ดบอร์ด
โคเทคขึ้นมือ
stand and draw
สองใบแล้วพอดี
ride ได้ protect ขึ้นมือครับ
ว้าวมาแล้ว
นานี่ดาเก
โอ
นาอิมิคาสะ
้
แล้วก็ สั่ง
อุลตร้าแมนแกนไทกะไทโซเลียมครับจ่ายหนึ่ง
ที่นี้ เลือกอุลตร้าแมนหนึ่งใบในสนามเข้าโซ
counter blast กับจ่ายหนึ่ง
บวกหนึ่งที่และในโซมีอุลตร้าแมนทีต้องเบรกเลยครับถ้าเรา
soul blast ครับหาอุลตร้าแมน
ตัวอะไรก็ได้
จากกองอะไรก็ได้นะ
แถวหน้าทั้งหมดบวกหมื่น
นี่คือตัวคีย์มัน
ใช่
ตกใจ
หมดเลย
อ่ะเราหา
โค อุลตร้าแมน เอ็กซ์ซีโร่อาร์เมอร์ สกิลทำงาน
อ่ะหาตัวนี้แล้วกัน
ไม่ท ทำดีกว่า
<laughs> ไม่มีตัวนู้น
ไม่ท นำอุลตร้าแมนเอ็กเข้าโซเอ้ยนำอุลตร้าแมนหนึ่งใบในสนามเข้าโซ
แต่โดนฆ่าตายหมด
ไม่ทำงานเราจะกินข้าวอยู่
บวกหนึ่งที่แล้วก็การ์ดที่ ตั้งการ์ดที่เข้าเป็นอุลตร้าแมนเอ็กได้ตัวหนึ่ง
นี่บอกว่าถ้าตีจะตีหมื่นสองนะ
<laughs> ว้าว
ถ้ามีโซเป็นอุลตร้าแมนไทกะนี้อยู่
ซึ่งมันเป็นไซส์ศูนย์มันก็ได้แน่นอน
ไม่ดีเลยคอสกิลโซบัสสองตัวหนึ่งบวกหกพัน
เออ อืม
เริ่มเลย
ก็จะจัดหาไม่เจอ
แผนการอันชั่วร้าย
ตอนเออตอนนี้แบบว่า
ตีเลย
ต่อยแล้ว
อ่ะ
นี่เบาสุดละยี่สิบสี่
มา
ตีเลยหมื่นสองธรรมดา
เป็นธรรมดา
ตามหาของอื่นนี่เจอกัน
หายไปซะสองที
เจอจนแบบ
ไม่กันครับไม่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวโม้เดี๋ยวโม้
หนึ่ง
เดี๋ยวโม้กัน
สองไม่มีอะไร
เดี๋ยวโม้ใช่ไหม
damage check heal trigger
อ่ะตีไม่เข้า อ่ะจบ turn
<laughs> นี่เราเล่นกันแบบสมถะ
เออโม้ดี
ทิกเกอร์ไม่เอาโมดี
แดนโดร
สองที
ไร
สิบ
เมลพลีสนั่นเอ
สิบ แปดบวกอีกสามพัน
ง Imaginary Gift Excel
เป็นสองหมื่นหนึ่งแล้วก็บวกอีกหนึ่งหมื่นเป็นสามหมื่นหนึ่ง
ตัวนี้
อ่ะสามสาม
ถ้าคุณมีถ้าคุณมีเกรดสาม
อันเทิร์น
ไม่มีตัวเห็นเลยเหรออยู่ในเกณฑ์หนึ่งกันเลย
ในโซ่ตัวนี้บวก หนึ่งพัน
โอ้
อ๋อยังไม่บวกใช่ไหมไม่มีเกรดสาม
อ่า ใช่แล้วก็เมื่อลงสนามสามารถ counter blast สองแล้วก็
ผมจะรีบมือไปเรื่อยๆแต่มือผมก็กาเรื่อยๆ
เอฟโซบวกห้าพัน
ทิ้งการ์ดบนมือสองใบเพื่อ heal หนึ่ง damage
คืออะไรวะ
จากแล้วก็ถ้าเราทับเกรดถ้าเราทับเกรดสามก็จะ
อ๋อ ทั้งทั้งเทิร์นมาทั้งเกมอ่ะ
ในเกมก็ได้นะ
จั่วหนึ่ง
โอเค
ทั้งเทิร์นดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ใจดี
อ่าก็ก็ถ้าก็ถ้าทั้งเกมตรงนี้เราก็จะต่อยกันตรงนู้นอะ
อ่ะ ลงนี้
อืมฮันเตอร์
ฮันเตอร์นะไปลงช่องข้าง
เอาอย่างนี้เอาไป
ตามไปด้วย
อ่าสกิลเมื่อตก
ก็
ดับเบิลดับเบิล
สอบได้ไหม
อี บาย อี ที่ครับ พัตเตอร์บัต
โจโจหนึ่งกันนั้นยังอ่ะ
นี่เลยเหรอ
ไม่ได้โจหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่
ไก่จังวะ
ไก่ แต่ในเรื่องจริงนะ
ลงครับลงฟีเมลเชดนะ
อืม
อืม
ไป
ฟีเมลเซตอ่า
สามเป่าเลย
น่าจะแหละ และอันนี้
แต่มา
อันนี้หมื่นสองเท่ากันอ่ะ
นี่ขาดกิริยา
หมื่นสอง
อ่านี่บูทนี่ละกัน
เออ
เตอเดเตอเด
ดิว ดิวท่ามึงต้องมาพี่คติยะ
เดี๋ยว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 อันนั้นมันแปดพันนี่
นี่แปดพัน
อ่าดีเลยงั้นมานี่เลย
โลเขาแต่ยังได้อยู่
อุ้ยโม พลังมาแล้ว
เอาละครับ
อืม
จะ หวดแล้ว
อืม
สิบเจ็ด
ไอ้ไทเฟส
โอเคเฟส
เจ็ดเหรอ
ตีครับ
อ่ะ
หมื่นเจ็ด
ตีเรียบร้อย
ตาย
หมื่นเจ็ดสองหมื่นห้าสามหมื่นห้า
หลังจากนั้น
สามหมื่นห้า เยอะเกินเยอะโคตรเยอะโคตร
อ่ะคนนี้ตีก่อน สิบสอง
สิบสอง
ข้างไหนหนักกว่านี่
อันนี้เก้าพันอันนี้
เบากว่าใช่ไหม
ตัวนี้สองหมื่นสอง
แปดสองห้า
อ่าไม่ป้องกัน
แต่มันมี skill เก็บไม่
ให้หมื่น
ของไม่ครบ
ป้องกัน drive check ได้
ไม่พอ
ขอไม่ครบ
แล้วฮิวได้ heal trigger
อืม
heal ได้หนึ่ง damage แล้วก็บวกให้คนคนนี้
ขาย
โอเค
ไปแล้วแต่นี่มันเหลือเศษ
เดี๋ยวในคนนี้ตีเข้าอีกให้คนนี้ดีกว่า
อืม
second check
เยี่ยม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 มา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 
รวย
ไม่ครับอ่าบอด
โอ้บอดจ้าเลย
มันไม่เกิน
โอเค คนนี้ตี คนนี้ตีเมื่ออ่าบาแล้วไม่มี
ไหลโต
counter blast แต่มันมี skill เมื่ออยู่นี้โจมตีสามารถนำ rear guard หนึ่งใบเข้าสู่
จะมี แน่นอนทิ้งไปเพียบเลยเมื่อกี้
soul
อ่า
แล้วแล้วก็อยู่บวกห้าพันนะ
แต่คือทำงานนะอุลตร้าแมนที่ก็โซบงหนึ่งที่
อ่า แต่ว่ามันไม่ต้องใช้ soul นะ เพราะนั้นก็เลยไม่
ไม่ไม่เอาฮะ
ไม่เอาดีกว่า มัน
พอเข้าโซบงหนึ่งที่นี่อุลตร้าแมน
ต้อง combo อีกชุดนะ
อันนี้
เอ็กเข้าโซได้จุด
ได้ trigger อ๋อตัวนี้ตัวนี้ได้ trigger ตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ตัวนี้ trigger ใช่
พอ
ตัวนี้หนักถ้าปล่อยถ้าถ้าปล่อยไปก็
ไอจี๊ดไอจี๊ดตัวบัตสองบวกหมื่น
ถ้าเจอ trigger ตัวนี้ก็ตีไม่เข้า
นี่นี่
อ่า
บวกหก
เอาปล่อยปล่อยปล่อย
เกินไปไหนล่ะ
ชิง
เออ draw trigger ได้จั่ว
ว้าว งั้นก็ผ่าน turn
เขาตีไม่เข้า
พอไปเอาให้หนักเลยที่แตก
stand and draw
ที่แตกเลย
เริ่มเลยตีไปเบาๆสามหมื่น
สามหมื่นโอ้โหทีนี้แตกแล้ว
พอเหินแล้วใช่ไหม
เออเราถือแล้วได้แค่นั้นเลย
สองที่
ปล่อยดิ
กว่าลัง
โกงเลยเราอะเทพ
ride ทับอีกเอา
Protect
protect ขึ้นมือ
หิว
เขายังขี้เหนียว
ขาวข้าง
เออ ฟอยนะ
โกงโกงโกง
พลัง
พลัง
จ่ายหนึ่ง counter blast จ่ายหนึ่ง soul blast
พลัง
นี่ดูดูพร้อมรับอ่ะพร้อม
หนึ่งโซ่
เออหา
พร้อมรับปะทะ
อุลตร้าแมน ไทกะโพส
ดูบอกแล้วอุลตร้าแมนมันเก่ง
สามเต็มมือ
มือมันหนามันก็ต้องเอาไปเข้าโซอยู่ดี
เออ
อ่ะ
แล้วก็อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนเฮ้ย อูมะโพสแล้วก็อุลตร้าแมน
มาโพสมาแล้ว
ไททัสโพสครบ formation สามตัวแล้ว
ใช่ เราจะให้
ไทโทเลียมสลัดจะได้
โอ้โห
บวกหมื่นห้า
กดไลค์ครบสิบคนเราจะเห็นเราจะให้คุณดิวมาโพสท่าเหล่านี้
อีกแล้วเหรอคุณแล้วคุณอีกแล้วเหรอ
ใช่เราจะให้คุณดิวมาโพสท่าเหล่านี้ แต่ว่าคลิปนี้ไปลงช่องกันมินวอ
โอ้โห
เราได้เห็นคุณดิวโพสแน่นอน
ติดแน่นอนด้วย
อ่าลงเลยลงลงเยอะๆ
โว้ดิวย้ำชัยชนะ
พีจีนั้นลงมาแล้วมันไปนึง
เออศูนย์เนี่ย
เซโร่
ศูนย์ damage
ทำไม
เอา
ยา อืมบริยามีนะ
เดี๋ยวเขาจะตีอันนี้
เออพญามาน่ะแล้วในชีวิตจริงชนะได้อ่ะ
อันนี้เข้ามาแล้วจะตัวเองจะได้บวกป่ะบวก power
ไม่มีอะไรตัวนี้มีว่าถ้าถ้าออก
unit นี้ได้บวก
เราไม่ต้องบอกแต่ธรรมะ
มาจากโซ ถ้าออกมาจากโซ
อ่า นี่ตีเลย นี้
อยากได้ หนักไม่กัน
อ่าสองหมื่นสาม
ไปตามไป
ตีสองคิ
ไม่กัน
หนึ่ง สองคิกับ draw trigger
คุยมาคุยกับสภาเทพทุกคนเลยนะ
First
ไม่ทุกคนเรียกพญามารแต่มา
check second check no damage เอ้ยไม่ใช่
โอเค ได้ draw
โดน
no
trigger
เบียด
trigger
นี้หมื่นเก้าสองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้าบวก
อ่าถ้าพูดตามตรงแล้ว
แปดพันเป็น สามหมื่นเจ็ด
คือคือคือจริงๆนะตามคติศาสนาสวรรค์มีสิบหกชั้นใช่ไหมพญามาร
สามหมื่นเจ็ดเลยเหรอ ขอเยอะไปนะเราอะ
ต้องต้องโยนพี
ครองชั้นที่สิบหก
จีอ่ะ
เออ
คีเดียวสองคี
ใช่ทีนี้
ทีเดียวทีเดียว
ไม่ดิมันจะมีคนครองชั้นที่สิบหกใช่ไหมพญามารจะปกครองคนพวกนี้
เอาไปให้ก็ได้
โอเคอ่ะจบ turn
เอออันนี้จริงๆเพราะพญามารจริงๆคือเทวดา
Stand and draw เราต้องหาทางใช้เมลพีทนี้ใช่ไหม
นี่นี่มันโปรเทคนี่
ราคาเนี้ยถ้าพูดถ้าพูดตามตรงถ้าถ้าพูดได้ ไม่เปิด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 อัน
อ๋อเออเนอะถ้าเกิด ride เกรดเกรดสาม
บูดาบูดาบูดา
ใช่ใช่
ด้วยมันจะ
เออถ้าไม่เปิดอันตีนะใช่ไหม
ยืนหมื่น
เวลาเขาฮิวดาเม
หมื่นสาม
แต่พญามารเจาะบาเรีย
จได้
ใช่
เข้าตั้งตั้งแต่ตำนาน
เอายู damage ได้แต่ต้องสองตั้มสองทิ้ง
แล้วทีนี้ก็คือเอาเกรดสามเข้าไปได้เลยมันก็จะได้
ใช่
ดัน
จน
หนักเนอะ
สภาพเจนที่
แบบนี้ใส่ดอสิบหกดีกว่าดูตรง
โอ้นี่ดีกว่า
คือเสียงเจ้า
ลงนี่
เออ
เมลทิฟ
รอเออสิ่งที่
อ่า
หงายปุ๊บฮิวหนึ่ง
ตัวนี้มี skill เมื่อตี
เออง่ายๆเลย
soul blast หนึ่งถ้าตัวนี้ตีคู่แข่งต้องบังคับ intercept เท่าที่ intercept ได้คือมี
โอ้โห
เข้าที่อินเทอร์เน็ตได้
intercept กี่ตัวต้อง intercept มันหมด
เข้าดินเต็มได้
โอ้โห
โอ้
เอาไปเข้าอุลตร้าแมนเลย
ดู ดู intercept ตัวนี้
อุลตร้าแมนสเลเยอร์
อ้าว
ใช้ได้เลย
<laughs> อ้าว
นักฆ่าอุลตร้าแมน
อันนี้นะ
โอเค
อันนี้อยู่นี่
นักล่าอุลตร้าแมน
นักล่าอุลตร้าแมน
เอานี่ลงนี่
โอ้โหโคตรน่ากลัวเทคดูตีโอเกสารเยอะเลย
เห็นแม่งเล่นลิ้นกันเนาะ
ดูตีโอเกสารเยอะเลย
เอาละ
ฮิว damage ก็ฮิวได้
บอลแม่งแม่งแม่งจะเล่นตัวนี้
ดีบังคับ ฮิว damage ไปซะ
ได้อยู่
ไม่ถือไปสามไป
ทิ้งสองฮิวหนึ่งนะ
เออ
มันเมื่อลงเมื่อลงเมื่อลง
เปลี่ยนสามไป
อ๋อเมื่อลง
โอ้จบแล้ว
เออใช่
เมื่อลงด้วย
แต่เมื่อลงก็ได้เซลฟรีหนึ่งใบอ่ะ
ไม่มีก็เล่นหมดตัว
จริงเลย
หาความเก่งมันไม่ชนะ
หาข้อสึก
มันไม่ได้เก่งขนาด
โอเค
ไม่ได้เลย
นั้นนี่หว่า
อืม
ตีก่อนเลย
อืม
คือมันเก่ง
นี่ก่อนเลยเรียกเรียก intercept ก่อน
ขนาดนั้นนี่หว่า
ตีกัน vanguard
เออเออเออบังคับการ
บังคับ intercept
โอ้อุลตร้าแมนแห้งหมดแล้ว
แต่เด็กเที่ยวมันที่มันใส่แค่สาม ไม่ได้ใส่
โอเค
บังคับอินบังคับ intercept นี่ก็คือการปกติแต่แค่ต้อง
ใช่ใช่
intercept ใช่ไหม
ใช่มันบอก
ใช่ใช่ต้องบังคับต้อง intercept ทุกตัวเลย
ต้อง intercept ทุกตัวถ้ามีอ่ะ เออ
คือถ้า intercept ไม่พอก็มือต่อใช่ไหม
ต้องมือต่อใช่ โอเค หลังจากนั้นก็
ก็เก้าเก้าพันตี van ไม่ต้อง boost
ก็ intercept ไปเลย
<laughs> เอาตีไม่เข้าก็ต้องก็ต้อง intercept อยู่ดีนะ
โหโคตรน่ากลัว
อันตัวนี้ตี ตีเลย
ทำไมนายดูเก่งมันกัดจังเลยเนาะ
ใช้ ใช้ skill อันนี้ตีก่อน
อืม
เมื่อตัวนี้โจมตีนำ rear guard ใบอื่นเข้า soul
อืม
แล้วก็อยู่ในนี้ได้รับห้าพัน
โอ้โคตรเก่ง
ตีฮิตมีเรื่อง
โคตรเก่ง
นี้เป็น
โคตรเก่งเก่งกว่าบรรยากาศอีก
ตัวนี้เป็น สองสองหมื่นสองสองหมื่นเจ็ด
เมื่อเริ่มมาเสร็จของคู่แข่งนำเข้าตัวโจหนึ่ง
สองหมื่นเจ็ด
หลีกเลี่ยงกันโจมตีไง
สองหมื่นเจ็ด
ที่มันกาไปเถอะ
ใช่
ยอดเลย
โอกาสสองหมื่น
โอเค กันไหม
การสองหมื่นสองหมื่น
โอเค
เออตีฮิตมี skill ใช่ไหม
ใช่ตีมี skill นะ
อืม
อ่าโอเค หลังจากนั้น vanguard โจมตีไป vanguard มันเป็นอะไรที่เบามาก
อันนี้
มีเพียวๆตามที่เห็นเลย
หมื่น หมื่นสอง
หมื่นสอง
เออที่เห็น
แล้วอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้เหรอ ตัวนี้ อ่า มีการถูกนำเข้า soul ไปมันบวกห้าพันก็จะเป็นสิบสิบสามกับเก้า
อ่า อ่ะหมื่นห้าสองได้
ไรตัวเช็คเลย
เอาเอาไม่ต้องเออไม่ต้องไม่ต้องคิด
จริงด้วย
second ตัวเช็คคือ
โอ้ย
ใช่พักตอนจบเกมแล้ว
อืม
เอาต
ไปต่อยีกัน
ตัวนี้มีฟอนต์
อ่า protect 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 protect
เมื่อกี้ โอเค
เรา
รีบ
ค่อย
ยังไม่ได้ใช้เลย protect
มือไปได้จังหูจังหัน
ผ่าน turn ครับ
อืม
ตีสร้างสาม
การเลย
เราจะเปลี่ยนแล้วนะ รอบหน้าเราจะไม่ได้เห็นเขาแล้ว <laughs> เราที่เราเล่นให้เขาเนี่ยเพราะเขาเป็นตัว
ดีใจจังเลย
หน้ากล่อง
stand and draw
เราเกรงใจเขา
ตัวหน้ากล่อง
คิดถึงจริงเลยอ้าวไม่มีเลย
ได้
ถ้าคุณมีเกรดสามในตัวอย่างนี้บุกหนึ่งพันอ่ะ
โอเคผ่าน
ยิงหมื่นสามอ่ะ
ยังไม่ผ่าน
ไม่มี
ตีกับพวกหมื่นสามได้
อันนี้ตอนเริ่มโทโทหาใบไป
อ๋อแต่มันก็มันก็ต้องทำเกรดสามอยู่ดีถึงจะได้ตัว
จะต้องรู้ว่าใส่โซ ใส่หนึ่งเอาสองใบ
ใช่ ตัวนี้
มันตัวตัวเล่นหลักใช่ไหมตัวนี้
กล่าวว่าเลย
มันก็ไม่เชิงตัวเล่นหลักหรอกแต่เป็นตัวที่มี skill ดี
เผื่อไม่ได้ใช้ตรงนั้น
skill ดีดีกว่าหน้ากล่อง
มันเหมาะ มันมัน combo กับเออกล่อง
อ่ะใช้ skill
โอเค
หนึ่ง counter blast กับหนึ่ง soul
ไม่งั้นจะไม่งั้นไม่งั้นจะเกิดอย่าง
เพื่อหาอุลตร้าแมน
หาอุลตร้าแมนจากกองครับ
แล้วก็ อันนี้สเปกเตอร์เสิร์ฟสอง เสิร์ฟเรน
อืม
แล้วก็
เอาเอาเอานี้ก็แล้วกัน
อยู่จัว
อุลตร้าแมนกิงกะเอ้ยไทกะ
ไทกะ ไม่ครบ
<laughs> ไม่ครบเอ้ย
ไม่ครบ formation
ไม่ใช่ไง
เขา
หยิบการ์ดมาติดฟรีๆเลย
มันดงโคลาโบ
ลงโคลาโบ
อืม
พวกคุณคนปกติคนเดียวในวง พวกคุณเอาคนละโบหมดเลยอะเอามาขิงผมอะ
ไม่ของคนนี้
เอามากิน
อ่ะสลับกองหน่อย
หมดเลยของคนนี้หมดเลยจริง
นี่กองเหรอ
นึกว่าเอามาขิงคน
เล็กจัง
ใช
ไม่มีตังค์
่
ใช่
ของคนไม่มีตังค์เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวผมก็ไปมาละ
เฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยวมันเจ็บใจ
ไม่น่าเลยนิดนึงไม่น่าเลย
มาถึงสิงหาใช่ไหม เออเราจะเลื่อนต่อรอบนี้ขอเป็นยาวเป็นปีหน้าเลยแล้วกัน
ดีดีเอ้ยไม่ดีเดี๋ยวเหี้ย
ไม่ได้
<laughs> วันดีไปจบภาคพอดี
ไม่ได้เลย
จบไปเลยเราจะได้ไปทำเกมยาวๆสักที
ใช่ คุณหาเกมมา
แน่แน่หา
จะไปทริปนั้น
ซอฟต์แวร์
อ่ะตีโฟตอนเอิร์ธ
เท่าไหร่แล้วนั่นอ่ะ
เดี๋ยวเอานี่เอานี่ตีก่อนดีกว่า
สี่โซได้เลย
อ่ะหมื่นเก้าธรรมดาไม่มีอะไรเลย
ก็เล่นโผล่
หมื่นเก้า มีไม่มีบวกอะไรใช่ไหม
ไม่มี
ไปแต่
ชิง
จริงตัวนี้ต้องแปลแล้ว
หมื่นเก้า
ใช่จริงๆตัวเนี้ยควรจะแปลงแล้วตัวใด
ตัวนี้ สองหมื่นเจ็ดหมื่นเก้า
สองหมื่นเจ็ดได้เดียว
ก็ยังมี
ห้าพันได้หนึ่งสองได้
มาเป็น เลือกสกิลบน
สองหมื่นเจ็ดเออ
ทั้งสองฝ่ายบวกห้า
สองได้
สองอันนี้
ตัว ตัวนั้นเท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ดสามหมื่นสองโอเคสองได้สองได้
สองได้สองได้มาสองได้ ชิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่นกลัว
หนึ่ง การในมือกี่ใบ
ชี้ด้วยว่ะ
มันทำอะไรไม่ได้ดูก่อน
อ่าบวกพี่นี่บวกพี่นี่
แสดงว่าข้างนั้นหนัก
เออ
ฉันกลัว
มันมีเทคกี่เทคสองเทค
อ่าหมื่นสองตีตัวนี้
ห้าต่อโต
อุ้ย
หมื่นสองตีในนี้
เฮ้ย
ติดเป็นว่าลงไหมติด
ให้ไม่ไม่ตี
อ่านี้หมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดสองที่
แล้วแล้วแล้ว
ตีนะ
สองหมื่นเจ็ด
มาเพิ่มไลท์ให้เราทำไม
อากาศครับสองหมื่นสามสอง
สามหมื่นสอง
แล้วทำไมไม่เริ่มสเต็ปไม่เข้าโซได้จน
อ่ะจบเทิร์น
ไม่ไม่ เอ็น เอ็นเทค
เอ็ม เค
โอ้โหตายพันนั้น
ผ่านเทิร์น จะรอดเหลือ
โอ้
<laughs> จะรอดเหรอพันนั้น
รอ ไร <laughs> ได้ใช้แล้ว
อาเล
รีวิวฮะ
เดี๋ยวความทับให้ดู
ลูยา หน้ากล่องปะ
ใช่ ถ้าเกรดสามในโซบวกพันหนึ่งแล้วก็เมื่อลงสนามครับสามารถ
มาแล้วมาแล้ว
counter blast สองแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือสองใบ
โอ้โห โคตรเจ็บจี๊ดเลยมือนี้
ด้วยคิวหนึ่ง damage
เอ เมื่อคืนผมลอง
อืม
test เข้าแล้วนะ
และ
รู้สึกโหลดช้ามากเลย
แล้วก็เมื่อเมื่อตัวนี้
โหลดช้าจะหลุด
ride ทับเกียรติสามได้จั่วหนึ่ง
ได้จั่วหนึ่งเราได้จั่วคืน
โอ้โห ไม่น่าจะดีใจ
นี่ skill อะไรบ้างนี่เมื่อลง
อ่าเมื่อลงเมื่อลง ลงเอ็กแคสไล่ลูกศัตรู
โอเค
อืม
เราจะ
ซ้ายลงซ้ายก่อน
ทำการ โจมตีแล้วโอ้ลืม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 
ซ่อมสองทิ้งหนึ่งก็ได้
ลง
มันต้องมีอันนี้ก่อน
อ่า
นี่ไปอยู่นี่ดีกว่าไป
มันดูเยอะไงไม่รู้โอเวอร์
มือเท่าไหร่
อ่าโอเวอร์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็โปรเทคใบหนึ่ง
เฮ้ยแห่ไปเลยจังหวะนี้
ชาร์จก่อน
มาแห่ก็แห่ดิมา
เดี๋ยวมันมันยืนหมื่นสองกับหมื่นสาม
เวิร์ขึ้นไป ดีขึ้นไป
อันนี้หมื่นสามแล้วอันนี้หมื่นสาม
หมื่นสอง นี่หมื่นสามแล้ว
ไม่ไม่ไอใบนั้นใบนั้น
หมื่นสอง
หมื่นสอง
เอาไปกันตายก่อน
แห่ไป เลยห้า
skill skill นี้บน van กับบน rear
ห้าวิเอาให้ตาย
เอาแหละเราจะตีแล้วจังหวะนี้
อ่า
van ตีก่อนไม่ต้องคิดอะไร หมื่นสามเผื่อ front trigger
เห็นวันนั้นแวนก็เข้าไปตีก่อนรู้สึกมันตายก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่ะหมื่นห้าสองได้
เออ
อุ้ย
สองได้
เลือก
จัดให้ตามคำขอ
ขุดก่อน
draw trigger
วัดไปเลย
ครบหกเวิลด์ไหม
ผมเชื่อมั่น vanguard
เออ
จัวก่อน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 
โอ้ลืม
เพราะถ้าขุดไปก่อนเวิลด์จะไม่ครบ
อ่ะ
ไม่เข้า
ลืมลืมลืม
อ่าใช่
เสียความมั่นใจเลยคุณนี่
ว่าครบหกเวิลด์ไหมถ้าไม่ครบตั้งแต่แรกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าครบปุ๊บพี่จะ
อืม
อ่ะไปตีต่อ
พี่จะเอาใหม่
เออตีต่อ
เอาล่ะ ตีนี่ตีนี่ตีนี่
หมื่นสองการห้าพัน
หมื่นสองหมื่นสอง
ห้าพันเอาเราทิกเกอร์ไป
โอเค นี่ตี vanguard ไป
อันนี้
เดี๋ยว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 เอานี้ดีกว่าตี vanguard ไป
สอง
อ่าตัวนี้
ใช้ skill ไหมเออ
ใช้ skill เมื่อตี vanguard สามารถเอา
สี่ห้า
ห้า
การ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul ได้เอาไปแล้วก็บวกตัวเองบวกห้า
อืม
ไม่ก็ติดจะแค่สุด
พัน
เออห้าพันเป็น
ใช่ เป็น
ลง
สองหมื่นเจ็ดแล้วก็ถ้าตี hit มี skill
ไม่ฮิตแล้วแหละ
สองหมื่นเจ็ด
ใช่
มี
ฮิตมัน skill อะไรอ่ะ
สี่
hit มัน hit มันบวกห้าพันให้เลยตัวอื่นแต่ถ้ามันอยู่บน
เออ
van บวกที่ด้วย
แต่ว่าแต่ว่าจะเอาจะเอาไอ้เนี่ยมาเปิด
โอ้โหอ้าวบวกที่อ๋อ
อืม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 
แล้วก็ไอ้นี่
เก่งไหม
เป็นสามหมื่นสอง
อะไรอย่างเงี้ย
สามหมื่นสองโอเค
ประมาณนั้น
จะได้
ยังเหลือสองตัวนึง
อืม
นี่ตีนี่
อันนี้เท่าไหร่นะ
อ่าสิบเจ็ดสิบเจ็ดครับ
อ่าผม
เหลือโปรเทคไว้นึงอ่ะ
สิบเจ็ดการหมื่น
จริงๆเป็น ตัวที่แล้วไม่ว่าพี่
ตาย
เอา
หน้าไปเออเนาะแต่
ตายตายตาย
เอาตัวนี้
ไม่เป็นไร
ใช้ skill ไหม
อ่าได้เจอไปเลย
ตายไปเลยเอาให้สุดแล้วอยู่ที่กินเอง
ใช้ skill
เราไม่ต้องไปแคร์ว่า
อืม
อุ้ยห้าพันสองหมื่นเจ็ด
เราไม่ต้องไปลุ้นอ่ะเราเราพยายามทำให้มันครบไปก่อน
มี protect นี่เข้ามา
เรื่องลุ้นค่อยว่ากัน
โปรเทค รักเลี้ยงมากกว่าเว้น
ครับโอ้
สองหมื่นเจ็ด
control
หน้าผมบอกแล้ว
โปรเทค
อ่าแดนเมืองไทยแดนเมืองไทย
เขารักตัวนี้จริงๆผ่าน turn ครับ
ลบหน้าหลังสามพันทั้งบอร์ดเป็น
สองแดม ไม่ตายมั้ง
ก็เหลือหมื่น
นั่นแหละ
แต่นันดอ
แต่กูมี
ก็อยากตีเขา
ไม่ปือ
ที่ยังมีติ๊กเกอร์
อืม ตี ตีดีวะ
ใช้ skill ไทกะ
ตีข้างลายกลางเลย
จ่ายหนึ่ง counter blast จ่ายหนึ่ง soul blast
รายการต่อไปคู่นี้นะแต่เดี๋ยวตรงนี้
คู่นี้
เออ
ก็
เลือกเลยจะเล่นเด็กอะไร
ที่ระเบิดนะ
ก็ได้อ่ะผมเล่นเด็กนี้กัน
เออ นี่มาแล้ว
เพราะเด็กนี้ติ๊กเกอร์ออกง่ายกว่า
มีระเบิด
โอ
ครบ formation ตีสอง
้
ความรู้สึกติ๊กเกอร์ออกง่าย
คีย์แล้ว
ไม่
กว่า
เรียบร้อย formation ที่คุณดิวต้องใช้ท่านี้ในการโพสต์นะเมื่อเด็กเมื่อทุกคน
เลยนะ
ลองมาพูดดิลองพูดดิเพราะว่ายังยังยังไม่ถึงนะ
กดไลค์ครบสิบไลค์คุณดิวจะ ลองทดลองโพสต์ดูหน่อยครับ
มือขวาชนซ้ายมือซ้ายยัดตูด
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อ่ะ
อันนี้
นี่ทำให้ดูหน่อย
ตีข้างแหวนมหา
<laughs>
มาก
เขาไม่มี soul แล้ว
เจ็ดไลท์
ไม่มีโซแล้ว
แต่ก็แต่ก็ยังมีท่าโพส
แล้ว protect ก็หมดแล้วเอ้ยเขาหลอกเรา
ยังมีท่าโพสไม่ใช่เหรอ
protect เขาเยอะไปหมด
หมดแล้ว หมดแล้ว
ยังมีท่าโพสไม่ใช่เหรอ
ลบแล้ว
ใช่
นี่นี่เนี่ยกัดสองหมื่น
ใช่ครับ
โอ้โห
อ่าลบหน้าหลังลบหน้าหลังพันลบตี
ลบหน้าหลัง เท่าไหร่นะ
ตีเลยสองขี้
เจ็ดพัน
ให้เลยเข้ามา
ลบหน้าหลัง
นี่ต้องมานี้
เออ
โอ้โห
เออ
โอ
โอ้โห
้ ได้ ride turn หน้า
ได้ได้
damage check
ยังจะมีเดินหน้าอย่างนั้นเหรอ
second check no trigger
สองที่เหรอ
ตีตีตัวนี้
อ่านี่
ผ่าน ตีตีตัวตัวนี้
เท่าไหร่
กาดสุดทิ้งโอ้โหปล่อยแต่
อันนี้สามหมื่นสาม
โอ
ถ้าสามหมื่นครับ
ไป
้ย
ผ่านเลย
ผ่านไหม
เราได้ด้วยเนาะ
อากาเล่
เราได้ตัวแล้วมันได้ด้วย
อย่างน้อยก็เอาไปคอเรียตีตาย
แต่ว่า
ไม่ต้องใช้
ไม่ใช้
เออ เรื่อง
เรื่อง
โอเค
คิดเหมือนกันเลย
จบ
ไป ไป ตัวนี้เมื่อเข้าสนามเลือก
อืม
unit ใบอื่น บวกสองพัน
อืม
มีใคร
ค่าเท่ากัน บวก van ไป
เก่งจังวะบวกสองพัน
ใช่ แล้วถ้า van เปลี่ยน ถ้ามี van ตัวอื่นลงมาก็บวกห้าพันแทน
ก็จะต่อยเจอหก
อ้าวแล้วอันนี้ไม่ไม่บวกเป็นสิบยี่สิบสี่ดีกว่า
ดาเมจต่อเทิร์นดาเมจต่อเทิร์น
ไม่ บวก van
ที่เด็กนี้มันทำได้คือเจ็ด
อ๋อถ้า van ลงก็ van ก็จะได้ power
ถ้าตีธรรมดายัด
อ่ะ
เพิ่มนะ
หน้า
บวกนี้กัน
คือไม่มีทางชนะ
เอ้ยมันบวกให้แต่ vanguard ป่ะหรือว่าอะไร
ต้องเล่นป้องกันไม่ได้หรอก
อันอันนี้บวกให้ตัวเอง เลือก unit ใบอื่น
อ๋อ
แต่ว่า skill van ลงตัวใหม่อ่ะ บวกให้ van
อ๋อ อ๋อบวกให้สองพันให้ให้ให้ rear guard หนึ่งตัว
ใช่
ทุ่มแบบคุณหมอ
ตีแล้วแหละ
เป็นได้อยู่นะ
ตีนี่ตัวที่เขาอยากให้ออกมา
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าพี่ต้องพยายามเหลี่ยมเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงี้ดีกว่า van ตีก่อน ตี van เลย เผื่อ front trigger
มีเล่นเมจิกพี่ต้องเหลี่ยมเด็กไว้
ฟอนอีกแล้วเหรอ
ใช่ ใส่ front สองใบ
โอ้ผมส่งมาในกอง
บ้าหรือเปล่า มันมีสี่เพราะว่ามันเป็น ที ดี
ก็คือต้องต้องต้องเหลี่ยมเหลี่ยมไม่ดี
มันเป็นกล่องเดียว ซึ่งมันไม่ออกมาเลย
อย่างวันอย่างชายคนนั้น
สนองมาแล้วใบหนึ่ง
ใช่คนนี้ มินามิโคทาโร่
ซาเหลี่ยม
เออหมื่นห้าสองได้
ซาเหลี่ยมซิกรูปแบบที่หนึ่ง
ส่งได้อีกแล้ว
เหลี่ยมไม่ถามใคร
อันนี้ อันนี้หมื่นสามนะ
เออ ก็สองสองหมื่นเจ็ดสองได้
โอ้โห
ชีดือดือ
โอ้โหไม่ต้องคิด
ไปแล้วเหมือนเดิมเป๊ะไหม
ชีดือไม่ต้องคิด
ไม่ต้องคิดนะฟอน
เหมือนเดิมเป๊ะไหม
อีกใบหนึ่งเป็นคีดแน่เลย
จีกาเนาะ
เออ
การใส่ไม่ดี
เรียบร้อยโดนรายการ
ดอทิกเกอร์
โอ้
ดอฮิวขึ้นไป
เดี๋ยวดิ
ก็
เอ
ถึงตาคุณดิวแล้ว
ความขี้โม ความขี้โม โอเคเรียบร้อย
อ่ะ อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็สามารถซื้อไปเล่น
ครับ
ถ่ายคลิปอยู่
ได้นะกับ deck อุลตร้าแมนไทกะนะกับ
อ่า
clan
เล็กนรกอ่ะอันนี้อันนี้เป็น
อ่าแล้วก็ clan Live Action เนอะกล่องเดียวนี่กล่องเดียวก็เล่นได้เลยเนอะแล้วนี้กล่อง
อ่า ใช่
Ragnarok ศูนย์สองนะครับก็กล่องเดียวก็เล่นได้เลยเหมือนกันนะครับ
ไม่เชื่อมันจะเก่งได้ไงเนี่ย
โอเค
โอเคตอนนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีจีการ์ช็อปและเอแคปิตอลด้วยครับผม สวัสดีครับ
ครับ ผมนี่ก็ไม่ถ่ายคลิปนี้จริง